ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอืม ปุ่งประตอกประตูใส่เรียบร้อย
มันมาตรฐานแน่ตัวนี้
ตัวนี้เนาะรับประกันแน่เนาะ
อืม
อ่า
ใช่เพราะว่ายามันมันแตกเลยใส่แบบนี้เลย
ตัวนี้จองเนาะ
อืม
สบายดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิดีโอของบารัตเนาะวันนี้บารัตเดินทางเข้ามาหา เอ่อ เพื่อนของน้องบุญอีกครั้งเนาะมาเบิ่งว่าอืมสร้างเขาเจ้าอันก็ห้องน้ำในฮอดใส่แล้วเนาะเดี๋ยวบารัตมาเห็นก็เจอแบบนี้แล้วพี่น้องเอ้ยก็ อืมกายอันนั้นแล้วเนาะ กาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ก็ขึ้นมาได้ครึ่งหนึงแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ วงประตูก็ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวแต่นี่หาแรงนี่ก็น่าจะ สุดพี่เลยแล้วเดี๋ยวเบิ่นก็ น่าจะใส่หลังคาได้เนาะพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วมื้อที่สองมื้อที่สามแล้วพี่น้องเอ้ยนับจากมื้อวันที่ขุดขุมเนาะ ตอนนี้ก็ ก่อขึ้นมาใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย สถานการณ์ตอนนี้ก็คือมีความคืบหน้าขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้สร้างเพิ่นกำลังเร่งด่วนเลยบริษัทสั่งเร่งด่วนในการก่อสร้างเลย
ลองว่าบ่เตา
ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอืม ปุ่งประตอกประตูใส่เรียบร้อยสบายดีเด้อทุกคนเด้อ
สวัสดี
<laughs> สบายดีสบายดีนี่คือพ่อน้องบุญเนาะ เด้ช่วยสร้างเนาะมื้อนี้เนาะบ่สบายนำบ่
แม่นบ่ได้สบาย
โอ้
อ่าเป็นหวัดแน่ไอตลอดบ่ได้สบาย
อ๋อโดยโดยโดย
อากามาลูกแต่ห้องหมอก็เลยก็ติดต่อเนาะเนื่องก็ปิดพ่ออีก
มาแล้วบ่
แม่นมาแล้ว
อ๋อ อัน
มา
หมอก็ให้อันอันนั้นออกได้แล้วเนาะ
โดย
เมื่อคืนนี้ ถือว่าคืนสุดท้ายเนาะ <laughs> ไปนอนสองคืนแม่นบ่
โดย แม่นสองคืน
อืม ลูกสาวเพิ่นไข้พี่น้องเอ้ย ลูกสาวผู้ผู้นี้หันจักปีกับผู้นี้นะ
แปดปี
อ๋อ แปดปีเนาะ อันม่อมนี่เป็นได้ม่อมหายขาดแล้วบ่
อ๋อยัง
ม่อมก็ยังบ่ได้หายขาดอยู่
โดย
เอ่อฮักม่อมนี่บ่ได้ซักยาบ่ได้กวดเลยเนาะ
พูดแล้วแล้วแล้วว่า
<laughs> ฮะ
จะบ่ได้กวดบ่ได้กวดลองเบิ่งลาวนี่ลาวก็ให้พาเราไปแล้วว่าอุยาแหละแล้วว่า กินแต่ยาซื่อๆแล้วว่าดีแหละดีก็คือว่าอะไรเนี่ย
อืม กินยาเองเลย
แม่นคือบ่ได้สบายนั่นล่ะ
<laughs> สบายเนาะดีแล้วแม่นบ่
โดย
ย้านหมอนะหมอมนี่
<laughs>
บอกให้ไปหาหมอบ่กล้าไปย้าน ย้านหมอซักยานะ
อย่าเจ็บ
เออย้านหมอซักยาย้านหมอฉีดยาพี่น้องเอ้ย <laughs> คนย้านเข็ม พอดีมาพักผ่อนอยู่เฮือนพอดีเนาะ เบิดหลายเติบบ่
แม่นอู้หลายเติบหมดมื้อคืน
เบิดหลายแสนเติบอยู่เนาะ
โดย
<laughs> สองคืนไปนอนสองคืนไข้เลือดเหนียวเนาะ
แม่น
ຕັ້ງແຕ່ມື້ຊືນນີ້ໄປແລງມື້ຊືນນີ້
นั่น
ກໍໄປກວດມື້ນັ້ນລະເຂົາໃຫ້ນອນເລີຍເນາະ
โดย
ໝໍເຂົາໃຫ້ນອນເລີຍ
นอนเลย
ອືມ ເອີຜູ້ໃດໄປເອົາເຫຼັກມື້ເຊົ້ານີ້
เอานี่แหละ
ເຈົ້າບໍ່
แม่นแหละ
ອໍ ອັນໄປເອົາເຫຼັກຢູ່ເຮືອນ ເຫັນຜູ້ໃດຢູ່ເຮືອນ
น้องเจ้าบ่น้องชายบ่
ນ້ອງຊາຍບໍ່
ชื่อได้นะ
ອໍຜູ້ນັ້ນສີຄູນພຸ້ນນະ
เออ
ຊື່ສີຄູນ
เห็นเราแหละ
ເຫັນລາວຫັ້ນຢູ່ເຮືອນເນາະ ອືມ ເອົາເຫຼັກຢູ່ເຮືອນບໍ່ລັດ
โอ้ย
ເສັ້ນໜຶ່ງເອົາມາໃສ່
อาคนหนึ่ง
ໃສ່ຢູ່ມັນບໍ່ນີ້ຊ່າງ
ฮะ
ບ້ານໃສ່ອັນເອົາມາໃສ່ຕາມຂອບນີ້ຫັ້ນຕິເຫຼັກອ່ະ
นี่แหละ
ອໍ ອໍ
ไม่ใช่เพราะว่ายามันมันแตกเลยใส่แบบนี้แหละ
ຕົວນີ້ຈອງເນາະ ເພາະວ່າ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ອັນບໍ່ໄດ້ໃສ່ເສົາເນາະ
อืมจองไว้ แม่นเพื่อมันมันมันมาตรฐานแน่ตัวนี้
ຕົວນີ້ເນາະຮັບປະກັນແນ່ເນາະ
อืม
ໂອເຄບັດນີ້ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງໃສ່ເຫຼັກນີ້ແລ້ວ ລຸ້ນປະຢັດພີ່ນ້ອງເອີຍ
เอาไปอยู่ตัวละ
ສ້າງຫ້ອງນ້ຳສູດປະຢັດ ແບບບໍ່ມີເສົາເລີຍເດ້ລຸ້ນນີ້ ງົບໜຶ່ງໝື່ນບາດພີ່ນ້ອງເອີຍ
เอาแหละ
ບໍ່ໄດ້ແຕ່ອັນ ນັ້ນເນາະ
ใช่แล้ว มันต่ำเลยเนี่ย
ບໍ່ໄດ້ແຕ່ທໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທໍ່ຂະໜາດສອງນິ້ວນະ ທໍ່ເດີນນ້ຳວ່າຊິເດີນນ້ຳມາແຕ່ພຸ້ນນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ບໍ່ບາດານພຸ້ນນະ ເຫຼືອນັ້ນຖືວ່າໂອເຄເນາະ ສຳລັບຕົວຫ້ອງນ້ຳນີ້ເຮັດນ້ອຍເດ້ນີ້ໄດ້ສອງແມັດສີ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄວາມຍາວນີ້ເນາະສອງແມັດສີ່ບັດນີ້ຄວາມກວ້າງນີ້ແມັດແປດພີ່ນ້ອງ ອິດບລັອກນີ້ຊື້ມາສາມຮ້ອຍກ້ອນ ໜ້າຈະພໍຢູ່ດອກນີ້ ນີ້ຢູ່ນີ້ຍັງເຫຼືອຫຼາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ດຽວໃຫ້ຊ່າງຈອດເອົາປູນຈອດເຊື່ອມໝົດແຖວນັ້ນເນາະບໍ່ໃຫ້ມັນເປັນຮູອັນປິດຮູມັນໄວ້ ຂະໜາດບໍ່ໃສ່ເສົາເດ້ພີ່ນ້ອງເອ້ຍນີ້ ຄັນໃສ່ເສົາແຮ່ງຊິເປືອງກວ່ານີ້ເນາະແຮ່ງຊິໝົດງົບຫຼາຍກວ່ານີ້ ກໍ່ແລ້ວສ່ຳນີ້ແຫຼະ ມຸງຫຼັງຄາມຸງຫຍັງຮຽບຮ້ອຍຈັ່ງຊິເທ ເທພື້ນມັນບັດນີ້ ເທພື້ນແລ້ວຈັ່ງຕິດ ອັນນັ້ນຖົ່ວໂຊມຖົ່ວຫຍັງໃສ່ ແມ່ນທີ່ຊ່າງ
แม่น
ເຮົາອັນມຸງກ່ອນເຮົາຈັ່ງເທພື້ນກໍໄດ້ເນາະ
ได้เพราะให้ตำลังมันง่ายตัวนั้น
ອືມ ສະບາຍມັນມີແນວອັນນັ້ນເນາະ ມັນມີແນວອັນນັ້ນມຸງຫຼັງຄາແລ້ວຝົນກໍບໍ່ຕົກໃສ່ເດ້ເ
แม่น
ຮົາຕ້ອງເລັ່ງເຮັດຕົວນີ້ກ່ອນ
ว่าตัวนี้มันคนเด้
<laughs> ແມ່ນ
มันบ่แห้งมันแตก
ໆຝົນກໍຕົກ ມື້ນີ້ຕົກຈັກຮອບແລ້ວມື້ນີ້
ตกแต่คืนนี้เด้
ແຕ່ຄືນນີ້ເນາະ
อืมตกคืนนี้แห้งเด้
ອໍ ມື້ເຊົ້ານີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ຕົກແມ່ນບໍ່
นั่นแหละ
ຫ້ວຍແຕ່ບ້ານບໍ່ລາຕົກເລີຍມື້ເຊົ້ານີ້ໄດ
ตกตกบ่แห้งทางบ้านเฮา
ບ້ານຂ້ອຍນີ້ຕົກໄດ້ບ້ານຂ້ອຍໄດ້
เออ
ຕົກລັດເຊົ້າເລີຍມື້ເຊົ້ານີ້ จนน้ำเต็มหมดเลยแถวทางฮักตอนจะไปให้มันบ่ตกเนาะหยุดแล้วเนาะ
อืมใครแน่มื้อนี้ได้เฮ็ดเวียก
อืม บารักก็ออกแต่เช้าๆคนไปเวียกน้องเอ้ยโอ้สร้างผสมปูนแบ่งหน้าที่กันเฮ็ดละเอียดเนาะ <laughs> ปลาน้ำซ่าบ่นี่
แม่นแล้ว
ฮ้อนๆเลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้น้ำแต่ดงหั่นนี่น้ำไปเอาอยู่ดงหั่นนี่น้ำกินใส่คักมั่วนะมั่วกระตุกนี้กระตุกเก่าพี่น้องเอ้ยขวดเก่าซื่อๆแต่น้ำทางในสะอาดดีอยู่นี่สร้างมันกับเอารถอีแตกอีแตนนี่มาแก้น้ำโอ้ละเอียดขนาดเนาะสร้างปูนนี่แบบนี้เมียแพงนะแบบนี้
เนี่ยบ่
ว้าขยันเฮ็ดเวียกนะเมียแพงขนาดแล้ว
แพงจะได้ผัวเนี่ยเนาะ
<laughs> ชุบยาบ่เจ้ากำเจ้าบ่ได้ชุบเลย
บ่
โอ้คักแหละนั่นนั่นละบ่ <laughs> เมียแพงๆแล้วคันบ่สูบยา
โอ้ย
ประหยัดเงินเด้
ยายนี่แพงแล้วนี่เนาะ
อืมยาสูบแพงได้ซองหนึ่งเท่าใดห้าหกพันกีบราคาถูกสุดเด้อหั่นตะกี้ซองหนึ่งสามพันเนาะตะกี้เนาะตะกี้ซองหนึ่งสามพันเดี๋ยวนี้มันขึ้นเป็นหกพันเจ็ดพันละตัวรุ่นราคาถูกสุดนะราคาแพงกับสิบสามพันสามสิบพันกีบต่อซองแต่เช้ามานี้ได้หลายแถวเติบแล้วเนาะ
อืม
สองสี่ห้าแถวนะฝนจะตกใครแน่มื้อนี้เนาะ
เออมัน
คันฝนตกนี่ก็ป้าโธ่
หมดแล้วแล้ว
<laughs> งานสิช้าลงอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยฟ้าวเฮ็ดเนาะฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วโอ้ซื่อตรงคักขนาดเลยเนาะก็จึดนะแบบสร้างมืออาชีพแล้วเนาะขนาดสร้างสมัครเล่นนี่นี่พี่น้องเอ้ย
ต่างธรรมดานี่แหละ
<laughs> เออสร้างธรรมดาสมัครเล่นนี่นี่
อืมแบบเฮ็ดไปเฮ็ดไปเลยแหละ
อืมซื่อตรงจิตเหรอท่อนี่ดึงขึ้นแล้วตัดเอาเด้อสิได้เด้อ
ตัดแล้วเรียบร้อยแล้ว
ตัดเรียบร้อยเนาะ
เออ
นั่นแหละ
อืม
ตัดเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ตัดเรียบร้อยเนาะ
อืม
เบิ่งสมบัติใช้คือเรือหลายเท่านี้นะโอ้ยตัดเอาเอาไปเฮ็ดอื่น
อยากนึกออกเลยเด้
เออยังดึงขึ้นนี่บ่
อืม
ตัวนี้ยังบ่ทันแล้วก็มันสิย้ายไปย้ายมาเด้
อ๋อ สบายยายไปยายมาแม่นบ่
ยังทันแล้ว
ยังยัง
อืม
บ่ทันได้ตั้งโควิด
เผื่อไว้เนาะนี่ตัดเผื่อไว้เอออัดไว้คืน
ไป ตัดมันหลุดมันยากเลย
<laughs> เนาะจะได้บ่ถึงบ่ต่ออีกเนาะ
ต่อ ต่อบ่ได้อีกเด้อต่อคืนเนี่ยมันคักแล้วนะ
ขี้ตมใครแต่ฝนบ่ตกแถวนี้เนาะมื้อนี้เนาะวานนี่มันฟาด สองสาม เทื่ออันว่าฝนนะจักคนสูบยาอยู่นี่
บ่ได้สูบ
เจ้าก็สูบบ่
บ่
บ่บ่ได้สูบ
บ่ได้สูบเลยเจ้าก็เนาะดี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 
เพราะว่า อืม
ถือว่าเบิดสามคนทีมงานเนี่ยบ่มีไผสูบยาเลยเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ดีดีดีครับมันจะบ่เปลืองเงิน
อืม
สูบยาแล้วเสียแต่เงินซื้อยาสูบมาแหละ <laughs> บ่รัดก็บ่ได้สูบได้ยาเด้
โอ้
บ่รัดก็บ่สูบยาคือกัน
คือกันเนาะ
โอเค
แม่นแหละ
แต่ก่อนนั้นมื้อหนึ่งสองซอง
มื้อหนึ่งสองซองเลยเนาะ
แม่นแล้ว
โอ้สูบยาซ้ำก็จูดเงินทิ่มแหละ
แม่นแล้ว
มันผลดีมันบ่ได้มีหยังพอไปเลิกดอกส่วนหลายมีแต่ข้อเสียนะ
สูบซื่อๆ
ยาสูบนี่แม่นสูบจำจูดเงินแหละจูดทิ่มจูดทิ่มทำลายปอดอีก
เดือนหนึ่งไล่บ่จักต้นชอกสามต้นเนาะ
อืมแม่นๆ
แต่สาม สามสี่สิบพันกว่าแล้ว
แต่ว่าก็มีได้บางคนว่าสูบแล้วมีแฮง <laughs> อ่าเขาว่าสูบแล้วมีแฮงว่ะ
แม่นแน่นอนอีหลี
อืม
ถ้าบ่ชุบมันใจหายเด้
เขาบ่เออบ่สูบแล้วก็เมื่อยบ่ได้สูบแล้วนะก็ผู้ผู้ได้ติดแล้วนะ
ติดยาเรียบร้อยแล้ว
อืมบัดแล้วอันนั้นอยู่บนเทิงเขาก็เสียบเหล็กใส่น้ำบ่
เรียบแล้ว
เสียบแล้วเนาะ
กอดกอดเนาะกอด
เออไว้กอดเนี่ยไว้กอดไม้หั่น
กอด คันคันบ่กอดพายุเนี่ยมันปลิวแล้ว
<laughs> ปิวเลยเนาะ
เออ
ต้องเสียบเหล็กลงเนาะเสียบลงเป็นจุดเป็นจุดนี่แหละพี่น้องเอ้ยสถานการณ์เนาะกำลังคืบหน้าอยู่ติ๊กๆพี่น้องคาดกะว่าอีกมื้ออื่นมื้ออื่นนี่ก็น่าจะได้อันนั้นน่าจะได้เฮ็ดภาคส่วนหลังคาเนาะแต่ว่าปะมันสิแข่งทันบ่มื้ออื่นนี่
บ่ทันน้อง
บ่ทันดอกเนาะ
ปะก่อนเลย
ปะก่อนมันแข่งก่อนเนาะ
อืม
แค่นั้น
มันมันบ่แข็งอะมันมันแตกเลย
แตกเลยเนาะ
อืม
เวลาเขามุ่งขึ้น
อืม
เอาปะก่อนต้องได้ปะก่อนมือหนึ่งเนาะ
ปะก่อนแข่งเนาะประมาณจักมื้อเฮ็ดได้กะเบิ่ง
ประมาณมือหนึ่งมือมือหนึ่งเลยแหละ
ประมาณมื้อหนึ่งเนาะ
หรือว่ามือหนึ่งสองมือเลยปะก่อนให้มันแห้งๆแม่นเลย
ปะปะก่อนสองมื้อก็ได้ให้มันแข็งคักๆก่อนสองมื้อหรือสามมื้อก็ได้
อืม
โอ้ยมือเนี่ยมุ่งรถบ่ได้
เนาะ
โอ้โห
<laughs> จะได้ขึ้นไปมุ่งคู่เยื่อยๆลงไปแห้ง <laughs> ปะก่อนจักสามมื้อปะก่อนจักสามมื้อเพื่อความรับประกันเนาะ
แน่นอนเลยว่ะ
แม่นเอาเฮ็ด
อืม
มันมันรับประกันได้
อืมแม่นๆปูนนี่ถือว่ามันมันแห้งคักๆแล้วโอ้ยบ่ย้าน
บ่ย้านก็มันแห้งบ่ย้าน
อืมถ้ามันแห้งคักแล้วรับประกันโอเค บัดแล้วก็ต่อไฟต่อหยังมาใส่นี่ สบายบัดนี้ ต่อไฟเดินนำมา ท่อนี่ ระดับสิบเซนพู้นแหละอย่างน้อยนี่ สี่สิบเมตรบ่ไปใช้แล้วแต่นี่ไปพุ่นเนาะได้แล้วสี่สิบเมตร ไปหาบ่อนบ่อบาดาล พุ่นอยู่บ่อนกกไม้อันนั้นเด้พี่น้องเอ้ย กกไม้อันอันนั้น สูงๆ บ่อนกกอันนั้น ใกล้สิฮอดกกผักกุ่มพู้น บ่อบาดาล ไกลเติบแต่นี้ไป บ่อนนี้ก็ใครได้มีกกอันนั้นเนาะ กกอันอิหยัง
ไม่ชัก
ไม้สักทองนี่ป้าใหญ่คักเลยมันเป็นห่มเลยเลยพี่น้อง คันบ่มีกกไม้อันนี้เฉพาะแห้งเลยแดดนี่เนาะ
โอ้
แดดแดดมั่วๆนี่ร้อนแท้ๆเด้นี่
แล้ว
อืม บรรยากาศกำลังดีเลยพี่น้องเอ้ย นี่ทำเลภายในหมู่บ้านนี่โอ้เตอ พู้น งัวกินหญ้ากะล่องกะล่องกะล่องอยู่อยู่จุดนั้นนะ โอ้ น้องเพชรน้องดาน้องนางไปทางไหนเด้บัดนี้ ไปหาหน่อไม้บ่ มิดจุลูจิลีอยู่ สถานการณ์เนาะ ตอนนี้กำลังคุ้นเคี่ยวการก่อสร้างย่านฝนแน่กับบ้านนั่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแล้วจากงานนี้เนาะ แล้วจากงานนี้แล้วก็จังสิ พาพี่น้องทุกคนไป เที่ยวเยี่ยมยามเบิ่งหลายบ่อนหลายที่อีกเนาะ ก็มีแผน ว่าสิไปหลายบ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮ็ดงานนี้ให้มันสำเร็จก่อนเนาะ เอาให้แล้วๆไปก่อน ก็สำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามนะเด้อที่สำคัญช่วยเบิ่งโฆษณาของบาลันให้จบนะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บาลันได้เฮ็ดคลิปในครั้งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ หนึ่งคอมเมนต์ คือหนึ่งกำลังใจ ที่ให้ในทีมงานของบาลันได้เดินทางในสายนี้เนาะ ต่อไป ช่วยเหลือสังคม เฮ็ดความดีกับสังคมต่อไป คือสถานการณ์ตอนนี้เนาะครอบครัวของน้องบุญนี่เป็นครอบครัวที่ว่า อัตคัดแห้งในช่วงนี้ลูกไข่สองคนสามคนเนาะ บัดล่าสุดนี่พ่อของน้องบุญนี่ไข้พี่น้องเอ้ย ไปเฝ้าลูกสาวอยู่เนาะอ่าไปเฝ้าลูกสาวอยู่ห้องหมอ อ่าก็ไข้เลย กินยาอยู่แล้วมั้ง น้องของน้องม่อมกับน้องม่อมเนาะ คือว่า บ่สบาย หากมาแต่โรงหมอ เบิดเงินไปหลายแสนเติบเพิ่นว่า ลูกเพิ่นหกคนพี่น้องเอ้ยหลายคนในลูกเพิ่นครึ่งโหลเลย แปดทั้งพ่อแม่ เฮ็ดอันนั้นเนาะเฮ็ดให้ อาชีพหลักของครอบครัวนี่นะ นี่แหละเฮือนของเพิ่นก็เฮือนสังกะสีนี่แหละ ฝาสังกะสีเนาะ เป็นเฮือน อ่าหลังน้อยๆหลังนี้แหละอยู่กันแปดคน มีลูกสาวกกชื่อว่าน้องบุญ ผู้ต่อมาแล้วก็แม่น จั่งแม่นน้องหยังลูกชายเรา ต่อไปแล้วแม่นน้องมอม ผู้ใหญ่สุดก็คือน้องบุญนั่นแหละ อายุในสูงสุดน่าจะประมาณบ่เกินสิบแปดปีนี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เลี้ยงลูก หลายคนเนาะ เพิ่นเลี้ยงลูกหลายคนสองผัวเมียเพิ่น หาเก็บผักหักหน่อไปหา รับจ้างรับหยังหาซื้อหาขาย จอกๆแจ๊กๆแล้วได้เงินมา ซื้ออยู่ซื้อกินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครอบครัว จ่ายค่าฟืนค่าไฟอิหยังต่างๆเนาะ ซื้อข้าวกิน ก็พอได้ส่ำนั้นเนาะ บ่ลัดเห็นสภาพครอบครัวเพิ่นเป็นจั่งซั้นเนาะเออแหนมเบิ่งห้องน้ำก็บ่มีบ่ลัดก็โอ้อีตนสงสารก็เลย ระดมทุน เพื่อสร้างห้องน้ำให้เพิ่นเนาะก็เลย กำลังจะกลายเป็นจริงแล้วตอนนี้ห้องน้ำของเพิ่นกำลัง ได้ 50% แล้วเนาะ คุมอิหยัง ลงเรียบร้อยเนาะวางท่ออิหยังเรียบร้อยแล้ว ท่อส้วมนี่ ตอนนี้ก็ก่อตัวห้องน้ำหั้น แต่นี่หาแรงนี่ก็บางเทื่อบางเทื่อจนจำอันนี้เลยจำเพดานเลย มื้ออื่นเพิ่นก็สิได้พักปะไว้ให้มันแข็งก่อนเนาะ ก็สิเตรียมไม้เตรียมหยังไว้ท่า ตัดไม้ตัดหยังไว้ท่าเฮ็ดหลังคาหั้น รอปูนนี่แข็งประมาณสองมื้อ มื้อที่สามจึงมา มุงบัดนี้มามุงหลังคาใส่ประตู ใส่บานประตู แล้วก็ เดินท่อน้ำเนาะเดินท่อน้ำไว้ ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยติดชักโครกเทพื้น พอดีอันระยะเฮารอนั้น เฮารอท่าปูนนี่แข็งเนาะสิมันนั่นดินบล็อกนี่แข็งแล้วเฮาเทพื้นนี่
อืมก็ได้
เออ เฮาเฮ็ดพื้นเฮ็ดหยังมัน
แล้วเลยตัวนี้
เออให้อยู่รูปอีก
เออติดชักโครกเฮ็ดอยู่ลุ่มมันนี้
อืมให้อยู่รูปอีก
พอดีเฮาเฮ็ดตัวลุ่มนี่แล้วแล้วมันแข็งเลยบัดนี้
อืม
แข็งแล้วเอาขึ้นหลังคาอีกบัดนี้
เพราะว่าเราก็บ่เสียเวลาเนาะ
แม่นๆมันจะได้บ่เสียเวลา ກໍຕ້ອງຂໍຂອບອົກຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທຸກທ່ານທີ່ຊ່ວຍເບິ່ງຄລິບຂອງບ່າວລັດເນາະ ຊ່ວຍສະໜັບສະໜູນທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງເນາະ ແລ້ວກໍຂໍຂອບໃຈອ້າຍເທບພິທັກ ມາຈະເລີນເນາະ ຈາກປະເທດໄທທີ່ຝາກເງິນຈຳນວນ หมื่น บาทพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดห้องน้ำนี่เนาะ ถือว่า หมื่น บาทนี่พอดีเลยพี่น้องเอ้ย พอดีพอดีจุบได้แต่ค่าสร้างค่าอุปกรณ์นี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าท่อนี่ท่อนี่ยังบ่มีงบเนาะ แต่ว่าบ่าวรัดสิค้นคว้าบางเทื่อบ่าวรัดสิเอาเงินของบ่าวรัดนี่แหละประกอบส่วนซื้อท่อซื้อหยังเดินนำมาเนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับงบ หมื่น บาทของอ่าพี่น้องฝากมาถือว่าพอดีจุบค่าสร้างเนาะ ค่าสร้างค่าอุปกรณ์จะพวกนี้แหละ แล้วก็มุงหลังคาใส่ประตูใส่หยังเทพื้นเนาะ ได้ปูนได้หยังมาเนี่ยถือว่าสำเร็จเนาะ อันนี้ถือว่าหินกับหินนี่บ่ได้ซื้อเนาะ ซื้อแต่ทรายเนาะ หินหมายความว่าบ่ได้ซื้อนำมันนั่นบริษัทเขาบ่ได้ซื้อแบบจ่ายให้บริษัทก็เอารถมาส่งหั้นนะ คือบาลัดได้เอารถอีแต๊กนี่ไปแก้เอาเองเนาะ ไปจ่ายไปจ่ายในราคาอ่า ห้าหมื่นกีบพี่น้องเอ้ย เต็มรถอีแต๊กนี่หินนะ แบบหินหินที่ว่ามันตกเกตนะนะ ซื้อหินตกเกตเอามาเทเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าละขายถือให้คนลืมเคยกันแน่พี่น้องเอ้ย ปกติก็บ่ได้ดอกส่ำนั้นนะ คันไปให้บริษัทเข้ามาส่งก็คือสุกรเนาะ อ่าเกียมให้เฮือนหลังนั้นหั่นเฮือนของนางสุกหั่นบ่รัดซื้อมาล้านปลายพี่น้องเอ้ยหินนะแพงเด้หินปกติเนาะ อันนี้ไปซื้อเองแล้วมันถูกนะนะพี่น้อง แล้วก็คือเหล็กนี่เนาะ เหล็กนี่บ่รัดก็เอามาแต่เฮือนของบ่รัดเนาะ เหล็กตัวนี้ นี่เหล็กเส้นตัวนี้ มาไว้อันนั้นใส่ตามขอบตามนี้เนาะเฮ็ดตัวยึดตัวหยังหั้นนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้เนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปเนาะ คลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเนาะ สบายดี บ๊ายบาย